ใครมองหารถเก๋งเล็กราคาน่ารักน่ารักต้องคันนี้เลย Suzuki Ciaz ปี สองพันสิบแปด คันนี้มาพร้อมกับสีขาวหลอดไฟด้านหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมพร้อมกับโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ มาดูในส่วนของแม็ก แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ล้อยางนะคะ ถ้าเกิดเก่าสึกล้อนะคะ ปีต่ำเราเปลี่ยนให้เลยทั้งสี่ล้อเลยนะทุกคน กระจกมองข้างเป็นสีขาวเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตามมดอยู่ด้านข้างแบบนี้นะ คันนี้นะคะใส่คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ฟึงชึงชึง ด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยทุกคน มีโลโก้ของเขาตรงกลางนะคะ นี่กรอบไฟสวยชัดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไฟออกครบนะ คันนี้ติดฟิล์มไล่ฝ้ามาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในค่ะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยทุกคน มีสายเข็มขัดนิรภัยมาให้ถึงสามสายนะคะ เป็นแบบหุ้มผ้าแบบนี้เลย ในส่วนของคอนโซลหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นเครื่องเล่นเสียงของเขานะคะ เป็นแบบธรรมดาแล้วก็โหมดปรับแอร์เป็นแบบแมนนวลนะ เกียร์คันนี้หัวเกียร์น่ารักมากทุกคน แล้วก็เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ มีมือเบรกที่พักแขนอ่ามาดูพวงมาลัยนะ พวงมาลัยของเขาเป็นแบบธรรมดาหุ้มหนังนะคะ แบบนี้เลย ไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ แผงประตูด้านข้างก็สวยๆแบบนี้เลย มีที่วางแก้วเก็บของต่างๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ เอาไปเลยในราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน นะคะ ได้น้องไปไว้ขี่เลยทุกคน หาที่จอดง่ายนะคะ ราคาน่ารักน่ารักนะ สำหรับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถแอดบ้านเขียวเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ กับเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครนะคะ รถสวยราคาถูกค่าพิเศษรับประกันทุกคันค่ะ